นางปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยเปิดเผยว่าตามที่สำนักเลขาธิการใหญ่ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรได้ออกปฏิบัติการด่วนเชิญชวนสมาชิกนักกิจกรรมและผู้สนับสนุนร่วมกันส่งจดหมายถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักกิจกรรมและยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดทั้งยังกระตุ้นให้ทางการไทยปฏิบัติตามพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่กำหนดให้รัฐบาลไทยต้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประชาชนทั้งสิทธิในเสรีภาพการแสดงออกการสมาคมและการชุมนุมโดยสงบลดการควบคุมตัวระหว่างรอการพิจารณาให้น้อยสุดซึ่งการรณรงค์นี้มีถึงวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาทางการไทยได้มีการปราบปรามอย่างกว้างขวางต่อการชุมนุมโดยสงบและการอภิปรายทางออนไลน์นับแต่เริ่มมีการชุมนุมเรียกร้องการปฏิรูปให้เป็นประชาธิปไตยที่มีความสงบเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เจ้าหน้าที่ยังใช้กฎหมายที่มีเนื้อหาคลุมเครือเกี่ยวกับความมั่นคงสถาบันกษัตริย์และความผิดด้านคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือเพิ่มการปราบปรามและได้ตีความว่าการใช้สิทธิ์อย่างสงบเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงหรือความสงบเรียบร้อยหรือเป็นความผิดต่อสถาบันกษัตริย์และต่อมาได้มีการดำเนินคดีอาญากับนักกิจกรรมซึ่งอาจส่งผลให้พวกเขาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตผู้อำนวยการแอมเนสตี้ประเทศไทยยังระบุอีกว่าตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมา แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ได้รณรงค์เพื่อรวบรวมรายชื่อภายใต้ปฏิบัติการด่วนที่มีการรณรงค์ไปทั่วโลกเรียกร้องให้ปล่อยตัวสองนักกิจกรรมที่อดอาหารประท้วงบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมและใบปอณัฐนิชดวงมุสิทธิ์เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัวโดยทั้งคู่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า และได้รับการปล่อยตัววันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ทางการได้ดำเนินคดีอาญากับทั้งสองคนที่ถึงแม้จะได้สิทธิ์ในการประกันตัวแล้วแต่ผลจากการอดอาหารประท้วงเป็นเวลา หกสิบสี่ วันส่งผลให้ร่างกายได้รับผลกระทบด้านสุขภาพซึ่งในตอนนี้ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อฟื้นฟูร่างกายในขณะที่ตะวันทานตะวันตัวตุลานนท์ถึงแม้จะได้รับการประกันตัวมาก่อนหน้านี้แต่ยังถูกกักตัวในบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากการทำโพลสำรวจความคิดเห็นในที่สาธารณะ